พีรดนย์โพสต์ทันทีหลังอิงฟ้าคว้ารองอันดับหนึ่ง เรียกได้ว่าทำเต็มที่แล้วจริงๆสำหรับนางงามสาวคนสวย อิงฟ้าวราหะ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับอิงฟ้าวราหะ ที่สามารถคว้ารางวัลรองอันดับหนึ่ง Miss Grand International 2022 สำหรับสาวงามที่คว้ามงกุฎไปครอง คืออิซาเบลล่าเมนิน สำหรับตำแหน่งรองชนะเลิศทั้งหมดมีดังนี้ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งอิงฟ้าวราหะ จากไทยแลนด์ โดยได้ตำแหน่งชุดประจำชาติยอดเยี่ยมด้วย รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ สาวงามจากอินโดนีเซีย รองชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่ สาวงามจากเวเนซุเอลา รองชนะเลิศอันดับ 4 ได้แก่สาวงามจากเช็ก และล่าสุดนิวพีรดนย์ ฉ่ำรัศมี มิดฟิลด์ทีมชาติไทยของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก็ได้โพสต์ถึงเรื่องนี้หลังจบการแข่งขันว่ามิสแกรนด์บราโจบแสดงให้เห็นถึงความเสียดาย ที่อิงฟ้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์ชวดคว้ามงกุฎในการแข่งขันครั้งนี้ไปอย่างน่าเสียดาย พวกเราขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ส่งให้อิงฟ้าวราหะ อยากบอกว่าเท่านี้ก็เก่งสุดๆแล้วล่ะค่ะ